เอาละครับ ไม่ได้ไปโรงเรียนบ้านดาว นอนดีกว่าครับ เลิฟบอก หลับจ้อย หลับแล้ว คุณนายก็ยืนหลับคือกัน หลับสบายสบายแล้ว ยามมื้อคืนเขาก็ให้พวกเจ้านอนอยู่ตั๊ว หมู่เจ้าคือบ่พากันนอน คือว่านอนอยู่แต่มันบ่อิ่มแม่เอ้ย อันบรรยากาศมันดีมันเป็นตานอนเว็น เบิ่งลูกชายเพิ่น หมอเกื้อก็นอนแล้ว พ่อหมอเกื้อ มะเกื้อน้อย โอ้ย อย่าเฮ็ดท่านี้เถาะแม่พิมพ์ แม่ตื่นเต้นแฮงแท้ๆ ใด ไปทำคลอดแม่แป้งก็ท่านี้แหละ พลุพลุพลุออกมานี่แหละ <laughs> เอาหลานนอน เอาหลานนอน บรรยากาศมันเงียบแล้ว โอ้ย รถเขามาแล้ว บ่แม่นสิลุกซะบ่ คุณชายสิเครียดซะบ่นอ บ่ต้องลุกแล้วลูก บ่ต้องลุก บ่ต้องลุก นอนต่อโลด เออ นั่นล่ะ จั่งเขาว่า สุดยอด เขาจั่งสิได้สมฉายาท้าวขี้คร้าน รถผ่านก็บ่ลุก เออ ของแท้ครับ ของแท้ ถ้าแม่ลุกไปไกลก็บ่ได้เด้อ เอฟซี ต้องดูไกลๆ ต้องเว้นระยะ ว้า ได้บวกนอนดีแท้ บวกต้องลองนอนดีแท้ ไปชวนนั่นน้องจันเจ้านอนเด้อ โอ้ จันเจ้า บ่แม่นจันเจ้า โอ้ย สิไปเป็นจันเจ้าแล้วเนาะ นอนครับนอน ทางพุ้นก็ช้างงาเพิ่นตกมัน เลิฟบอกว่าไผสิตกมัน ไผสิฝนตกแดดออก ผมก็บ่สนละครับ ตอนนี้ผมง่วงแฮงครับ อย่าลุกเด้อแม่ ถ้าลุกไปน่ะตื่นทันทีล่ะค่ะ ขอโทษขออภัย แน่ๆๆๆ ทำไม นอนตึมลง ตึมลง นี่แม่บ่ได้ลุกเลย บ่ได้ลุกไปไกลเด้นี่ รถผู้ใดมาอีก รถผู้ใดมาอีก โอ้ย รถผู้ใดมา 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 มาหยังกำลังนอน โอ้ย
แม่
เออ นะ ได้อีหยัง
ลอตเตอรี่ นี่
โอ้ หมาน หมาน หมาน
ของข้อย
ของเจ้า
ถ่ายส่งเพิ่น
อืม พ่อมาไม่นอนเลยครับ พ่อมาไม่นอนเลย ตื่นทั้งแม่ทั้งลูกเลย พ่อใหญ่เจกเพิ่นเอารางวัลที่ 1 มาให้ ยัง ยัง นอนบ่ทันอิ่ม พ่อบ่อยู่แล้ว <coughs> พ่อบ่อยู่แล้ว พ่อไปแล้ว พ่อไปแล้ว เอาสินอนต่อบ่ ถ้าไปอยู่ใกล้บ่ได้เด้อ เอฟซี เดี๋ยวสิถืกลูกหลง <coughs> หาหม่องหาลายแล้ว เอาเสียงคือสั่นๆ บ่ได้ถอนบ่ เสียงสั่นๆ นี่ ลุกขึ้นไปย่างไกลๆ บ่ได้เด้อ เอฟซี เดี๋ยวสิถืกทรายเสก โอ้ หัวบักนัดเสก หญ้าเสกไปซั่นดอก ผู้ใดมาซอกถ้วยกองแกงกองแกงอยู่นี่หึ ผู้ใดมาซอกถ้วยกองแกงกองแกงอยู่นี่หมู่เจ้า ว้า หลานข่อยกำลังนอนนำ แม่ คุณนายโยกไป พักขี้โพก่อนลูกเอ้ย กินตั้งแต่เช้าจนเท่าบ่ายแล้ว เพิ่นเป่าหวูด อันสิแสดงอีกแล้ว โตก็นอนพักเอาแฮงซะลูก เอา สินอนอีกบ่ เอา หาลายแล้ว หาลาย หาเหลี่ยมหาลายแล้ว เอา หาเหลี่ยมหาลาย เว้าแฮงบ่ได้ค่ะ อันบ่ค่อย โอ๊ย อันถืกกันกับลูกดี สิว่าบ่ถืกกันก็บ่ได้ แม่กับลูกเนาะ มักกันแฮงแฮง บ่ว่าสิลำหญ้าเสก หัวบักนัดเสก ทรายเสก แม่นี่ได้คู่มื้อ เอ้า เพิ่นยืนหาลายแล้ว เอ้า หาได้บ่ลาย สิไปไสล่ะเฒ่า ยื้อไปไสล่ะ ถ้าแม่ลุกขึ้นไปนี่แม่นทรายเสกทันที เอา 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 เฮ็ดจั่งใด เอา เอฟซีเอ้ย อดสมอดสาเบิ่งเอาเด้อ โทรศัพท์อันสั่นดอดๆๆ นี่บ่ได้ใส่ไม้กันสั่นเด้อ เอฟซี ฟ้าวยกขึ้นถ่าย ย้านบ่ทันลูก ถ้าใส่ไม้กันสั่นแล้วมันสิบ่ทัน อุ้ย ท้องเป็นตาแล่นรอดดีแท้ แม่เพิ่นก็จะแม่นโยกดีแน่ หันหน้ามาแล้ว หันหน้ามาแล้ว หันมา หันมา มาสิเอาหยังเสกมา หาแนว หาแนวหยิบมาหาแม่แล้ว คือบังเสา อีหยังล่ะไปแวบๆ บางหนึ่ง อีหยังล่ะไปแวบๆ เลิฟ ฮะ แม่เห็นอีหยังไปแวบๆ ฮะ นอนอยู่เฮือนเสื้อเขียวๆ แวบๆ ไป ผู้ใดล่ะเลิฟ เห็นบ่วังหนึ่งนั่น ฮะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลย หันไปทางพุ้นทั้งแม่ทั้งลูกเลย อ้าย ผู้ใดก็ซ่าง อย่าถามข่อย ลูกชายว่า แม่ นั่น ว่าละตั๊ว ลูก ผู้ใดว่าลูกข่อยบ่ดี ลูกข่อยเป็นคนดีคือหยังนี่ ตาฮักตาแพง เพื่อนพุ่น ลูกข่อยใจดีคือหยัง สิเอาแม่กินหญ้า อ้าว นั่น ซิมเบิ่ง เพิ่นว่า กินลำหญ้าเบิ่งแม่ ดีตัวบ่แม่นลำอ้อย เอามาอีกแล้วลำหนึ่ง หาเขาเฮ็ดจั่งใด เอา เออ เออ ได้สองลำแล้ว เอฟซีเอ้ย เอ้ย โอ้ย บ่แม่นสิได้ไปเอาน้องจันเจ้าประจำช่องบ่นี่ ฮะ บ่แม่นสิให้น้องจันเจ้ายึดช่องชั่วคราว เนาะเลิฟ ให้น้องจันเจ้ายึดช่องเป็นส่วนใหญ่ เฮาก็ค่อยแอมแปะแอมแปะไป เอ้ย อย่าเว้าดูแม่ อย่าเว้าดู อย่าเว้าดูเด้อ สินอนก็บ่ได้นอน เดี๋ยวผู้นั้นมา เดี๋ยวผู้นี้มา เลิฟว่า สินอนก็บ่ได้นอน เบิ่งแม่เพิ่น โยกไปทางนั้นหาผู้ใดน้อ นางพิมพ์เอ้ย นี่แหละค่ะชีวิต ชีวิตติดบ้านครับ ไม่ได้ไปโรงเรียน คิดถึง คิดถึงโรงเรียนมากเลยครับ ย่างหนไปหนมาอยู่นี่แหละ คิดฮอดโรงเรียน ให้น้องอันจันเจ้าใหญ่ก่อนจั่งค่อยไปหมู่เฮา พุ้น เสียงมอเตอร์ไซค์ผู้ใดมา ผู้ใด ผู้ใดนั่น พวกเธอพากันมาแต่ไสนั่น ไปเฮ็ดหยังกัน พวกเธอนี่ไม่ได้แล้ว โอ้ย ไม่ได้แล้ว พี่หมุนยึดแล้ว เห็นบ่ พี่หมุนอัน แม่หมุนอันลักพ่อไปเข้าป่าแล้ว เลิฟเอ้ย เลิฟบอกว่ารับบ่ได้ รับบ่ได้ รับบ่ได้ เว้าแล้วผมก็สิไปซะก่อน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเลิฟนำเด้อครับ แต่ช่วงนี้น้องจันเจ้า โอ้ สิเกือบแม่นว่าจันเจ้า <laughs> น้องจันเจ้ามาแรง ผมจะให้น้องจันเจ้ายึดช่องไปสักครึ่งช่องนะครับ เอฟซี โอ้ กายครึ่งแล้วครับ ให้น้องจันเจ้ายึดช่องไปจัก 80 ผมจะเอาไว้ใช้ 20 ครับ อย่าลืมกดติดตาม อันกดไลค์กดแชร์ให้แม่ผมด้วยเด้อครับ เด้อ ให้ยอดซับเพิ่นกระเตื้องแน่ กดผมนี่ ถ่ายผมนี่ ผมขึ้นซ้าครับ ผมหัวคาตานอน น้องจันเจ้าจังมัน แม่ผมไปถ่ายน้องจันเจ้า ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่ผมหน่อยเด้อครับ เด้อ เลิฟว่า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆ ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม